เมื่อตาเห็นลูกหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลับรสกายสัมผัสใจคิดนึกอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาเมื่อไม่ได้ดูจิตกระแสก็จะวิ่งไปเก็บที่สมองเล็กและไปเก็บที่สมองใหญ่ทำให้เกิดความเครียดความกังวลเป็นไมเกรนปวดหัวนอนไม่หลับและเป็นโรคหัวใจ และกระแสต่างๆที่มาครอบงำจิตหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ทำให้จิตหลุดพ้นไปไม่ได้เมื่อเราดูจิตเห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆสังเกตความรู้สึกที่กลางนอกบรเิเวณปีไปเรื่อยๆกระแสจะทะลุไปทางด้านหลังผ่านไปที่ไทยทอยสมองเล็กและสมองใหญ่ กระแสวิญ,ญญาณที่ถูกฟอกแล้วจะออกบริเวณหัวคิ้วซึ่งเป็นทางออกของกระแสวิญญาณดังนั้นเมื่อเราได้ดูจิตเห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆไปทุกขณะความคิดความเครียดความกังวลก็จะดับไปสมองก็จะปลอดโปร่งจิตก็จะผ่องใสปัญญาก็จะเกิดขึ้นที่สุดคนเราก็ต้องแก่เจ็บตายต้องพัดพลากจากของรัก พระองค์ทรงเห็นดังนั้นจึงออกไปหาทางที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตายได้ส่งค้นพบต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวงนั่นคืออวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจส,สีและจิตที่ถูกอวิชชาครอบงำย่อมเกิดตัณหาคือความดิ่หล่นทยานอยากมีความยึดมั่นจิตจึงผูกพันอยู่ในภพเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบจักสิ้นเป็นทุกข ที่ไม่มีวันจบดังนั้นการดับทุก์ขต้องปล่อยวางอาวิชชาและตัณหาซึ่งเป็นสาเหตุของความทุกข์ทั้งปวงจิตก็จะหลุดพ้นเป็นอิสระเพราะไม่ยึดมั่นจากนั้นพระองค์จึงเข้าสู่วิธีการปฏิบัติเพื่อพ้นทุก์โดยการตามรักษาจิตไปทุกขณะนี่เรียกว่าจิตที่อยู่บนเส้นทางของอริยมรรคมีองค์แป โดยมีความเห็นถูกต้องความคิดคำพูดการกระทำอาชีพความเพียรสติสมาธิจะดำเนินไปในหนทางที่ถูกต้องจักสุคือความเห็นที่ถูกต้องได้เกิดขึ้นแล้วญาณคือความรู้ปัญญาคือความที่รู้ชัดเจนวิชาคือความรู้แจ้งอย่างหมดข้อสงสัย แสงสว่างคือความสว่างสวัยได้เกิดขึ้นอวิชชาดับทุก,ก็ดับจิตก็หลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นเป็นอิสระจากความคิดทั้งปวงพระองค์จึงได้นามว่าพระอารหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว จึงได้เผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธองค์คือศีลสมาธิและปัญญาโดยมีความเห็นที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้นและธรรมจักของพระพุทธองค์ก็ได้หมุนไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทุกคนจะเป็นคนที่เก่งคือมีทุกขแล้วดับทุกได้แก้ปัญหาชีวิตได้และคนดีมีศีลธรรมจะกลับมาคั้งในกึ่งพุทธกาล ทุกคนจะพบความสุขที่แท้จริงตามหลักคําสั่งสอนของพระพุทธองค์ธรรมจักรก็จะหมุนไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่มหาชนเป็นอันมากจากในการก่อนสู่การปัจจุบันตลอดไปและตลอดกาล